โอ้ยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ ในช่องกูพารวย เจ็ดแปดเก้า นะ หรือว่าเว็บเมกาสล็อตแกนนะครับ โอเค อยู่ในเกมใหม่ค่าย พี จี นะครับท่านผู้ชม ก็ผมพกทุนมาที่ สี่สิบหก เค นะ จริงๆเมื่อกี้ผมมาปั่นแล้วล่ะ แล้วก็แบตมัน เออไม่ใช่แบตครับ เน็ตมันตัดนะ โอเค ก็จ่ายแพงที่สุดก็เนี่ย น่าจะเป็นตีนไก่หรือเปล่านะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเปิดมาเดี๋ยวผมซื้อก่อนไม้แรกละกันนะครับ มาเอาเลิกเอาชัยหน่อยสิเดี๋ยวมาดูเกมใหม่ พี จี ยังไงนะ Queen Banquet แปลไทยคืองานเลี้ยงของราชินีนะฮะ นี่ไง อุ้ย ขาดข้าวห่อสาหร่ายช่องแรก อย่างไงสิ เอ้า เออ นึกว่าเน็ตหลุดอีกสวยไหมล่ะ เจ็ดพัน โอเคครับ สวยจัด โอเค super mega win นะท่านผู้ชม อืม ไหลเจมาต่อฮะน่าจะไม่ เอ้ย ยังมีอยู่ คูณเก้า เจ็ดพันสอง หูย คูณสิบอีกครับ สวยงาม <coughs> กำไร สิบเค ครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน เชี่ย เอาเรื่องอยู่นะ แปลว่าฟรีเกมมันโหดนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขอลองเบ็ด สี่ร้อยหน่อยนะ เทอร์โบด้วย จัดไป สามพันหก สวยดีครับพี่ชาย กำไร สิบเค แล้วนะท่านผู้ชม เอาเรื่องอยู่นะท่านผู้ชม แตกนอกก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่แปลว่าอะไร วายสามแถว มาซิติดตัวแพง อืม สองพันหก หูยไหลต่ออีก เกินไปปะวะพี่ชาย อืม ต้องมาแล้วเพื่อน สวย โอเคครับ free game bet สี่ร้อยครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ไปยังไงซิ อืม ไหล A ไปทีวะ อุ้ยติด คิว Y สามแถวครับท่านผู้ชมติด J ด้วยนะ ดอกนี้ บับเข้าให้ อืม ติดตัวถูกไปนิดนึงว่ะท่านผู้ชม อือหือ อุ้ย <laughs> สี่หมื่น มาไงวะ เชี่ย เอาจัด <laughs> ยังไงสิ <laughs> แตกเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมทุกท่านครับ <coughs> เก็บคูณไปพี่ชาย สวย แปดพัน มา เจ็ดหมุนสุดท้ายครับ มาซิยังไง โอ้ย ไม่น่าจ่ายแล้วนะท่านผู้ชมนะ หมุนสุดท้ายเพื่อน ยังไงซิยังไงซิ โอเคครับ แตกนะ แตกมาเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม อือหือ โอเค ตัดเศษหน่อยสิ ก็ โอเคครับ ผมว่าผมพอนะ พกทุนมาประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเค ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะ ใครต้องการเล่นเว็บเดียวกันเนี่ย ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็เอ่อส่วนใครที่ต้องการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เนี่ยเพื่อนๆก็ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะครับนะ ก็ ผมว่าวันนี้ผมพอดีกว่านะครับ กำไรเป็นที่เรียบร้อย เอาไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย